หลังจากที่บริษัทเราดำเนินธุรกิจมาอยากจะให้พี่น้องมั่นใจกับเราได้ เราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดีมอบสู่พี่น้องประชาชน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการเชื่อมั่น นีโอไลฟ์ กับผมประธานนพรุตเวชกุลนะครับทุกสัปดาห์ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ผมจะนำเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจการสร้างรายได้ นะครับการสร้างชีวิตใหม่ที่ดีกว่า การสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับชีวิตให้กับครอบครัว นะครับมาบอกกล่าวมาเล่า สู่พี่น้องท่านผู้ชม นับได้ทราบได้เป็นแนวทางกัน นะสัปดาห์ที่แล้วผมได้พูดถึงเรื่องของ การร่วมเป็น สมาชิกผู้ร่วมธุรกิจกับ New Life นะหรือเราอาจจะเรียกว่าเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับบริษัท นะครับก็ได้นะฮะ จะเรียกแบบนี้ก็ได้นะได้คุยกับพี่น้องว่าเพียงแค่พี่น้องสมัคร นะเข้ามาร่วมธุรกิจ นะครับจะด้วยการร่วมธุรกิจแบบ1หุ้นส่วนทางธุรกิจ นะหรือจะแบบ3หุ้นส่วนทางธุรกิจ นะหรือจะแบบ7หุ้นส่วนทางธุรกิจ นะเป็นชื่อของพี่น้อง นะครับแบบ ทั้ง3แบบ นะแบบ1หุ้นส่วนธุรกิจเนี่ยก็เรียกว่าการร่วมธุรกิจขนาดเล็ก นะ3หุ้นส่วนนะ3หุ้นส่วนนะครับก็เรียกว่าการร่วมธุรกิจขนาดใหญ่ ขนาดกลาง นะแล้วก็7หุ้นส่วนนะครับเรียกว่าเป็นการร่วมธุรกิจขนาดใหญ่ นะหรือเรียกว่าแบบแฟรนไชส์ นะครับท่านเป็นเพียงแค่ผู้ซื้อสินค้า จะเอาไปจำหน่ายต่อก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับแต่ถ้า เราพูดไม่เป็นพูดไม่เก่งเราไม่ชอบงานขาย ท่านก็ไม่ต้องเสี่ยงเอาไปเดินขาย นะซื้อแค่เอาไปกินไปใช้ วันนี้นโยบายของ Neo Life เนี่ยเป็นนโยบาย ส่งเสริมการสร้างเครือข่าย ผู้ใช้สินค้าร่วมกันกับบริษัท นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับก็เราก็แนะนำสร้างเครือข่ายภายใต้องค์กร จาก1แตก2จาก2แตก4ขยายไปเรื่อยๆ นะครับแล้วก็ผมได้พูดถึงเรื่องของ ที่มาของรายได้การรับรายได้ นะหลังจากที่เรา นะได้ ร่วมธุรกิจนะครับแล้วก็มีการซื้อสินค้าไปใช้ส่วนตัวสะสมคะแนนครบ นับ20คะแนนตามแผนนับการจ่ายผลตอบแทนตามแผนการตลาด นับเรียบร้อยแล้ว นับเราบอกต่อสร้างเครือข่าย ขยาย นับมันก็เหมือนเราบอกบุญให้กับเพื่อนบอกบุญให้กับคนรู้จัก นับเสร็จแล้วนับจากตัวเรา นับแผนแบบนี้ไม่ยากครับ นับไม่ได้บอกต่อคน นับให้มาร่วมใช้สินค้าเป็นร้อยเป็นพันคนเลย นับเราบอกต่อแค่2คน นับเรามีญาติเรามีเพื่อนเรามีคนรู้จัก นับก็ไปแนะนำบอกต่อให้เขามา นับชมโครงการมาเยี่ยมโครงการ นับร่วมกันกับเรา2คนตัดสินใจสมัครเป็นทีมซ้ายสมัครเป็นทีมขวา นับมีทีมแค่2ทีมจากนั้นทีมซ้ายก็บอกต่อเหมือนเราทีมขวาก็บอกต่อเหมือนเราต่างคนต่างซื้อกินซื้อใช้ นับคะแนนสะสมขั้นที่1ก็รับเงินรายได้ 2,100 นับคะแนนสะสมครบขั้นที่2ก็รับรายได้ 3,500 คะแนนสะสมครบขั้นที่3ก็รับรายได้ 5,600 นะเป็นแบบการร่วมธุรกิจแบบง่ายๆซึ่งนะผมนะเรียกการมีรายได้แบบนี้ว่า มันเป็นการสร้างธุรกิจของเราเอง หรือสร้างทรัพย์สินของเราเอง นะครับเป็น ทรัพย์สินที่เกิดนะครับผลประโยชน์เกิดรายได้ นะใหม่ๆนะครับเราแนะนำแค่2คนเนี่ยอาจจะนะครับยังไม่เห็นรูปร่างเท่าไหร่แต่หลังจากนั้น2คนแนะนำบอกต่อเป็น4คนนะเพราะทุกคนจะแนะนำ2คนเหมือนกัน4คนแนะนำบอกต่อเป็น8คนเนี่ย ต่างคนต่างซื้อกินซื้อใช้จะเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นโภคเป็นผลขึ้นมา ท่านจะมีรายได้ 2,100 บวก 3,500 บวก 5,600 นับเรียกว่าไม่ต้องเสี่ยงอะไรเลย นะครับแต่เราก็จะได้เงิน นะเป็น passive income ไม่ต้องทำงานก็ได้เงิน นะได้จากผลกำไรที่บริษัทมีการขายสินค้าให้กับพวกเราเหมือนสหกรณ์ สหกรณ์มีกำไรสหกรณ์ก็เอาเงินมาจ่ายผลตอบแทนเป็นปันผล นะบริษัทเหมือนกันนะมีกำไรก็เอาเงินกำไรมาจ่ายผลตอบแทนเป็นปันผล นะครับลักษณะแบบนี้ นะเอาละวันนี้นะครับเราส่วนใหญ่เราทำงานแบบ active income นะต้องทำงานถึงจะได้เงิน จะดีไหม ถ้างานประจำกินเงินเดือนมีรายได้ก็มีต่อไป แต่มาทำธุรกิจกับสยามธุรกิจ นีโอไลฟ์เสริม นะแล้วก็มีรายได้เดือนละหมื่นสองหมื่น นะในช่วง2 เดือน 2 เดือนแรก นะจากนั้นนะครับมีการบอกต่อขยายออกไปมากนะมีรายได้ 3-4 หมื่นใน 3 4 5 6 เดือน นับจากนั้น6 เดือน 8 เดือน 9 เดือน นับหรืออาจจะ 9 เดือน 10 เดือน 1 ปี นับมีรายได้ นับเดือนละ 4-5 หมื่นต่อเดือน นะโดยที่เราไม่ต้องไป ทำกิจการส่วนตัว นะไปขายของตลาดนัดโอ้เลิกงานแล้วต้องหิ้วข้าวหิ้วของใส่รถบรรทุกไปเปิดนะครับตั้งแผงขายต้องไปยืนเฝ้าขายตากแดดตากฝนมืดค่ำไม่ได้กลับบ้าน นะอันนั้นคืองานที่ต้องทำแล้วได้เงินเป็นงานพิเศษเหมือนกันนะ เสริมจากรายได้ปกติ นะหรืออาจจะลงทุนมากกว่านั้นไปเปิดกิจการให้แฟนให้ภรรยา นะครับเป็นคนดูแลที่บ้าน นะต้องไป ทำหน้าบ้านไปทำร้านค้า มีตึกมีอาคารมีทำเลก็ต้องเสียเงินหลายแสน นะมีเงินลงทุนเป็นหลักล้านกว่าจะได้ร้านขายของชำขึ้นมาสักร้านหนึ่ง นะครับก็เป็นความเสี่ยงแล้วก็ นะขายไปกินไปก็อาจจะหมดตัวไป นะวันนี้ท่านทำงานประจำเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างห้างร้านบริษัททำต่อไป นะท่านทำการเกษตรทำไร่ทำนาทำสวนนะทำต่อไป นะแต่รับเอา Neo Life นะเข้าไปทำอีกอาชีพหนึ่งนะแบบง่ายๆ นะเรามีญาติเรามีเพื่อนบ้านเรามีคนรู้จัก อำเภอนั้นอำเภอนี้ตำบลนั้นตำบลนี้ นะเราก็บอกต่อแค่2คนเอง นะเรารู้จักเป็น20 30 40คนเนี่ย นะบอกต่อไปเนี่ยมีมากับเรา2คนเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว นะนี่ก็คือธุรกิจแบบง่ายๆที่ทุกคนทำได้ นะครับแล้วก็ นะผมอยากจะนะเรียนพี่น้องอย่างนี้ครับว่า นะครับวันนี้เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย นะค่าครองชีพมันสูงนะทุกคนก็เป็นหนี้เป็นสินกันเยอะ นะทำอย่างไรเราจะมาหาวิธีการ นะครับใครเป็นหนี้อยู่ก็จะได้ปลดหนี้ นะถ้าเอาเงินเดือนเอารายได้ไปผ่อนหนี้อย่างเดียวมันไม่พอแล้วครับ เพราะความอยากความปรารถนาความต้องการของเรามันมีมากขึ้นเรื่อยๆนะเดี๋ยวต้องซื้อนั่นเดี๋ยวต้องซื้อนี่มันมีให้ซื้ออยู่เรื่อยๆ นะหนี้เก่าหมดไปหนี้ใหม่มาอีกแล้ว นะจะทำยังไงให้หนี้ มันหมดไป นะครับก็ นะ นอกจากหยุดสร้างหนี้ หรือสร้างหนี้เพิ่มให้น้อยในขณะเดียวกันจ่ายหนี้เก่า เอาเงินเดือนมาจ่ายเนี่ยเงินเดือนก็จะเหลือน้อยก็ ไม่ค่อยพอใช้ นะบางคนเนี่ยหนี้เยอะจนต้องผ่อนชำระรายเดือนมากกว่าเงินเดือนก็ติดลบกันอีก นะวิธีการที่จะแก้ได้นอกจากนะสร้างหนี้ให้น้อย นะครับเราก็จะต้องหารายได้เพิ่มให้กับครอบครัวของเราด้วย นะวันนี้จึงอยากจะเชิญชวนพี่น้องเนี่ยมาสร้างรายได้มาสร้างเนื้อสร้างตัวมาสร้างครอบครัวของเราให้มีความอยู่ดีกินดี นะครับมีศักดิ์ศรีในสังคมแล้วก็มีความมั่นคงในชีวิต นะรองรับในอนาคตข้างหน้าด้วยกัน นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับท่านผู้ชม นะพี่น้อง นะครับผู้สนใจ นะแต่อยากจะให้พี่น้อง นะไปเยี่ยมชม นะสาขาศูนย์ประชุมของเราทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ไปเห็นกับตาไปฟังกับหู นะหรือไปดูกิจกรรม นะที่บริษัทของเราจัดขึ้นแล้วก็มีพี่น้องหลากหลายอาชีพ นะจะเป็นคน ทำการเกษตรก็ดีจะเป็นคนขายแรงงานเป็นลูกจ้างก็ดีจะเป็นราชการก็มี นะครับจะเป็นคนหนุ่มคนสาวคนสูงอายุคนแก่มีหมดครับ นะครับแล้วก็จะเป็นคนจนคนรวย นะมีการศึกษาหรือไม่มีการศึกษาได้หมดครับ นะเข้ามานี่หลากหลายมากเลย นะมานะทำงานร่วมกันนะมาร่วมธุรกิจกันร่วมโครงการกัน นะก็มีชีวิตชีวามีชีวิตใหม่กันทั่วหน้าไปพิสูจน์ตรงนั้นก่อน วันนี้นะครับในเบรกที่2ผมจะพาพี่น้องไป ชมนะครับกิจกรรมของ นะบริษัทของเราที่มีจัดขึ้น นะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับท่านประธานดร.รัชนีมหานิยมได้ไปถ่ายรายการรัฐกับดุกทัวร์ซีรีส์ที่จังหวัดพิจิตร นะต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะที่ได้ร่วมรายการ นะแล้วก็ นำชม นะครับของดีจังหวัดพิจิตรเพื่อเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม นะครับแล้วก็ ท่านประธานรัชนีก็ นะได้เดินทาง นะไปเยี่ยมชมสาขาจังหวัดพิจิตรของเราด้วย นะผมเองก็พอดี นะครับได้เดินทางไปเยี่ยมศูนย์สาขาพิจิตรในวันนั้นด้วยเช่นกัน นะบรรยากาศการจัดกิจกรรม นะในการต้อนรับรายการรัฐกับดุกทัวร์ซีรีส์ในการไปเยี่ยมชม ไปถ่ายทำรายการที่จังหวัดพิจิตรนะแล้วก็การจัดบรรยายจัดประชุมวันนั้นจะเป็นยังไง นะเดี๋ยวเราไปชมกัน นะแล้วก็มีท่านผู้บริหารใครเป็นใครบ้าง นะรวมถึงสัปดาห์ที่ผ่านมานอกจากไปจังหวัดพิจิตรแล้วผมไปจังหวัดอุบลราชธานี นะเป็นดินแดนอีสานใต้ครับ เสมือนหนึ่งเป็นเมืองหลวงของอีสานใต้เรามีศูนย์ใหญ่อยู่ที่นั่น ที่นั่นจะมีศูนย์ใหญ่2จังหวัดก็คือสุรินทร์กับอุบล นะครับสมาชิกของเราจัดงานประชุมนับ VIP แบบ Super VIP นับที่ศูนย์วัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดอุบลราชธานี นะโดยมีท่านอาจารย์ แม่อาจารย์อุศนีวรรณะอาจารย์อุศนีจงพินิจนะครับเป็นประธานโซนที่นั่น นะมีท่านประธานสุนัยเขียวสวัสดิ์ท่านประธานบุญมีนะท่านรองประธานธรรมนูญท่านรองประธานสุธีลาโอ้ยเยอะเลยครับหลายท่านเลย นะสมาชิกก็มาทำกิจกรรมร่วมกันนะเชิญแขกเรือ นะมาร่วมงานกัน นะเยอะแยะเลย นะมาฟังบรรยาย สุขภาพดีกับ Neo Life นะจะดีได้อย่างไร นะใครเจ็บป่วยโรคร้ายโรคเรื้อรังนะเยอะแยะมากมายก็มานะทำความเข้าใจกันมาศึกษากันจะได้มีสุขภาพดีกันทั่วหน้า นะครับแล้วก็ทำธุรกิจเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ ง่ายๆก็จะมีรายได้แถมให้ด้วย นะใครที่ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยก็ถือว่านะมาฟังเรื่องราวสุขภาพเนี่ย เอาไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ นะครับและตัวเองก็ร่วมธุรกิจร่วมเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ นะทำงานสร้างรายได้ นะบางคนก็เป็นรายได้เสริมบางคนก็เป็นอาชีพหลัก นะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ นะครับก็นั่นก็คือกิจกรรมสัปดาห์ที่ผ่านมานะแล้วก็ฝากเรียนพี่น้องนะครับสัปดาห์นี้ที่เราออกอากาศ นะให้พี่น้องไปซื้อหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจนะเราลงกิจกรรมใหญ่แล้วระดับประเทศพิธีมอบเข็มเกียรติยศประจำตำแหน่ง ซึ่งจัดขึ้นที่ หอประชุมของ มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีที่ปทุมธานี นะครับ ลงหนังสือพิมพ์เป็น cover jacket 4 สีสีหน้าหุ้มปกเลย นะก็ฝากท่าน นะไปติดตามกันด้วยนะครับ รับชมรายการของเราจากทางสยามทีวี .net ทีวีแบบ IPTV ออนไลน์ นะรวมถึงนะไปเปิดในเว็บไซต์ www.neolifeinter.com นะแล้วก็ที่ YouTube นะครับพิมพ์ชื่อรายการเชื่อมั่น New Life กับประธานนพรุตเวชกุลลงไป นะก็สัปดาห์นี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
เริ่มแล้วอภิมหาโครงการแฟรนไชส์ช่วยชาติ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจร่วมกับบริษัทนีโอไลฟ์
ส่งเสริมอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ 5 รูปแบบ 5 ทางเลือก คืนทุนใน 1 เดือน
สมัครร่วมโครงการแฟรนไชส์ช่วยชาติ ได้ที่สมาชิกนีโอไลฟ์
และศูนย์สาขาทั่วประเทศ
สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 024011000
และนี่คือสุดยอดอภิมหาโครงการแฟรนไชส์ช่วยชาติ
สยามธุรกิจนีโอไลฟ์อาณาจักรแห่งความรัก สร้างพลังแห่งความสำเร็จ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
เริ่มแล้วสยามธุรกิจนีโอไลฟ์แจกไม่อั้น
รถหรูประจำตำแหน่ง
สุดยอด อภิมหาโปรโมชั่น สร้างความสำเร็จแห่งปี จัดหนักแบบ Unlimited ฟรี ไม่จำกัดจำนวน
สนใจติดต่อสอบถาม
ที่สมาชิกนักธุรกิจ สยามธุรกิจนีโอไลฟ์
สำนักงานใหญ่และศูนย์สาขาใกล้บ้านท่าน
นีโอไลฟ์รวมใจให้คงมั่น สู้ไม่หวั่นอุปสรรคและปัญหา นีโอไลฟ์มุ่งมั่นและพัฒนา นำสินค้าเลิศล้วนเพื่อมวลชน นีโอไลฟ์มากมีคนดีทั่วไม่เกรงกลัวกล้าแกร่งทุกแห่งหน สร้างความหวังชีวิตใหม่ให้ปวงชน ทุกๆคนชื่นชีวีมีผลงานเกียรติศักดิ์ยึดมั่นนิรันดรไม่คลายคลอนเธอไทยไปทุกยาน มุ่งส่งเสริมธุรกิจนิจการ รวมประสานนีโอไลฟ์ให้รุ่งเรืองนีโอไลฟ์ปองดองมวลน้องพี่ สามัคคีร่วมใจให้ลือเลืองคนเชิดชูนีโอไลฟ์ไปทั่วเมืองชื่อกระเดื่องนีโอไลฟ์ชัยโยชัยโย นีโอไลฟ์รวมใจให้คงมั่น สู้ไม่หวั่นอุปสรรคและปัญหา นีโอไลฟ์มุ่งมั่นและพัฒนา นำสินค้าเลิศล้วนเพื่อมวลชน นีโอไลฟ์มากมีคนดีทั่วไม่เกรงกลัวกล้าแกร่งทุกแห่งหน สร้างความหวังชีวิตใหม่ให้ปวงชน ทุกๆคนชื่นชีวีมีผลงาน เกียรติศักดิ์ยึดมั่นนิรันดรไม่คลายคลอนเธอไทยไปทุกยาน มุ่งส่งเสริมธุรกิจนิจการ รวมประสานนีโอไลฟ์ให้รุ่งเรือง นีโอไลฟ์ปองดองมวลน้องพี่
ทุกคนในนามของหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจ
สามัคคี รวมใจให้ลือเลือง คนเชิดชูนีโอไลฟ์ไปทั่วเมือง
บริษัท นิวไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดคณะ ผู้บริหาร
ชื่อกระเดื่องนีโอไลฟ์ชัยโยชัยโย
ขอต้อนรับพี่น้อง ท่านผู้มีเกียรติพี่น้องเพื่อนผู้ร่วมธุรกิจด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่น้องทุกท่านครับ สยามธุรกิจนิวไลฟ์สวัสดีครับ
ใจ
ครับขอบคุณคณะผู้บริหารครับแล้วก็
ให้คงมั่น สู้ไม่หวั่นอุปสรรคและปัญหา
ขอบคุณพี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็หน่วยงานทุกท่านนะครับ
นีโอไลฟ์มุ่งมั่นและพัฒนา
ปรบมือให้กับพี่น้อง ผู้นำธุรกิจของเรา
นำสินค้าเลิศล้วนเพื่อมวลชน
ครับวันนี้
นีโอไลฟ์มากมีคนดีทั่
นอกจากจังหวัดพิจิตรแล้ว ในพื้นที่ของเรา
ว
ก็จะมี
ไม่เกรงกลัวกล้าแกร่งทุกแห่งหน
ศูนย์ที่จังหวัดพิษณุโลก ประชาชนทั่วไปที่สนใจ
สร้างความหวังชีวิตใหม่ให้ปวงชน
อยากจะเข้าร่วมธุรกิจ
ทุกๆคนชื่นชีวีมีผลงาน
อยากจะร่วม สร้างรายได้ นะครับเพราะบริษัทของเรานะครับเราเป็นบริษัทที่
เกียรติศักดิ์ ยึดมั่น นิรันด
ดำเนินธุรกิจในลักษณะของ
ร ไม่คลายคลอนเถิดไทยไปทุกยาน
แฟรนไชส์เครือข่ายขายตรง นะพูดถึงขายตรงพี่น้องก็อาจจะเอ๊ะ
มุ่งส่งเสริมธุรกิจนิจกา
นะเหมือนบริษัทนั้นหรือเปล่าเหมือนบริษัทนี้หรือเปล่า
ร รวมประสานนีโอไลฟ์ให้รุ่งเรือง
นะพูดถึงขายตรงทั่วไป นะแต่ละบริษัทก็มีเยอะแยะมากมายหลากหลาย
นีโอไลฟ์ปองดองมวลน้องพี่
นะแต่แต่ละบริษัทก็แตกต่างกันไป
สามัคคีร่วมใจให้ลือเลือง
นะแล้วก็ นะมันน่าสนใจ
คนเชิดชูนีโอไลฟ์ไปทั่วเมือง
นะมันน่าเข้าร่วมโครงการไหม นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะ
ชื่อกระเดื่องนีโอไลฟ์ชัยโยชัยโย
บรรยาย นะแนะนำนะโอกาสทางธุรกิจนะให้กับพี่น้องได้รับทราบพิเศษ นะ VIP พิเศษก็ นะจะเป็นการ จัดประชุมแบบพิเศษขึ้น
นีโอไลฟ์รวมใจให้คงมั่น
นะโดยมีการออกบัตรเชิญ ให้พี่น้องเนี่ยนะผู้ร่วมธุรกิจนะครับ
สู้ไม่หวั่นอุปสรรคและปัญหา
นะให้พี่น้องผู้ร่วมธุรกิจเนี่ยนำบัตรเชิญเนี่ยไปเชิญแขกเรือ
นีโอไลฟ์มุ่งมั่นและพัฒนา
ไปเชิญญาติเชิญเพื่อนเชิญคนรู้จัก
นำสินค้าเลิศล้วนเพื่อมวลชน
นะมาร่วมกิจกรรมร่วมงาน ที่สาขา นะอันนี้ก็เป็นการจัดประชุมแบบยกระดับ
นีโอไลฟ์มากมีคนดีทั่
ธุรกิจขึ้นมาอีกนิดนึง
ว ไม่เกรงกลัวกล้าแกร่งทุกแห่งหน
นะแล้วก็มีการออกบัตรเชิญเพื่อเป็นตัวช่วย นะในการทำงานให้กับพี่น้อง
สร้างความหวังชีวิตใหม่ให้ปวงชน
ผู้ร่วมงาน ส่วนหนึ่งจากการออกบัตรเชิญ
ทุกๆคนชื่นชีวีมีผลงาน
ก็จะเอามาซื้อรางวัล
เกียรติศักดิ์
เป็นการจับรางวัลเพื่อความสนุกสนาน
ยึดมั่นนิรันด
เพื่อความบันเทิง
ร ไม่คลายคลอนเถิดไทยไปทุกยาน
เพื่อมอบโชคแจกโชค ในเบื้องต้น
มุ่งส่งเสริมธุรกิจนิจการ
ให้กับพี่น้อง มีกันทุกสัปดาห์ ทุกเดือนประจำ
รวมประสานนีโอไลฟ์ให้รุ่งเรือง
และในประจำเดือนนะครับเราก็มีการจัดงานแบบนี้
นีโอไลฟ์ปองดองมวลน้องพี่
ซึ่งจะไม่จัดในสาขาตื่นตัว
สามัคคีรวมใจ
ยกระดับกิจกรรม
ให้ลือเลื
ของเพื่อนผู้ร่วมธุรกิจ
อง คนเชิดชูนีโอไลฟ์ไปทั่วเมือง
ไม่ให้ซ้ำซากจำเจ อยู่แต่ในสาขา
ชื่อกระเดื่องนีโอไลฟ์ชัยโยชัยโย
ก่อนกลับบ้าน เราก็จะสนุกสนานด้วยการ จับแจกรางวัลกัน อันนี้ก็เป็นการจัดประชุมเพื่อ ขยายโอกาสทางธุรกิจ ของ ในแต่ละจังหวัดที่จะต้องมีทุกสัปดาห์
นีโอไลฟ์รวมใจให้คงมั่น
แล้วก็ต้องมีทุกเดือน ทั้งที่สาขา
สู้ไม่หวั่นอุปสรรคและปัญหา
นั่นก็คือนโยบายที่เปิดสาขาที่ดีกว่า
นีโอไลฟ์มุ่งมั่นและพัฒนา
มาถึงวันนี้ได้
นำสินค้าเลิศล้วนเพื่อมวลชน
สิ่งที่ทำให้นีโอไลฟ์ประสบความสำเร็จ
นีโอไลฟ์มากมีคนดีทั่วไม่เกรงกลัวกล้าแกร่งทุกแห่งหน
มาจนถึงปัจจุบัน
สร้างความหวังชีวิตใหม่ให้ปวงชน
นอกจากความร่วมมือของเราทั้ง 3ผู้ก่อตั้ง ผมเองนั้น
ทุกๆคนชื่นช็
ก ก็
มีผลงาน
เรียนจบมา ทางด้านการตลาด
เกียรติศักดิ์ ยึดมั่น
ได้รับปริญญาเอกด้านการตลาด
นิรันดร ไม่คลายคลอนเธอไทย
ก็สามารถบริหารการค้าการขายให้พี่น้องได้อย่างแน่นอน
ยาน มุ่งส่งเสริมธุรกิจนิจการ
มีประสบการณ์มีความรู้มาชั่วชีวิตด้านการตลาด
รวมประสานนีโอไลฟ์ให้รุ่งเรืองนีโอไลฟ์ปองดองมวลน้องพี่ สามัคคีร่วมใจให้ลือเลืองคนเชิดชูนีโอไลฟ์ไปทั่วเมือง
ส่วนผมนะครับ ผมเรียนจบปริญญาโทด้านบริหารธุรกิจเครือข่ายขายตรงมาโดยตรง
ชื่อกระเดื่องนีโอไลฟ์ชัยโยชัยโย
แบบนี้พอจะดูแลพี่น้องได้ไหม พอจะดูแลบริษัทเดียวไลฟ์ได้ไหมได้ก็แค่นั้นเอง บอกแทนในสมัยนั้น
นีโอไลฟ์รวมใจ
นะและ
ให้คงมั่น
เรื่องของความสำเร็จทางธุรกิจครับ
สู้ไม่หวั่นอุปสรรคและปัญหา
นะความสำเร็จทางธุรกิจ นะท่านประธานดร.
นีโอไลฟ์มุ่งมั่นและพัฒนา
รัชนีครับ นะท่านเป็นสมาชิกที่มีความรู้ความสามารถ
นำสินค้าเลิศล้วนเพื่อมวลชน
และจากความมุ่งมั่นจากความตั้งใจ
นีโอไลฟ์มากมีคนดีทั่
ในการดำเนินงานร่วมกับบริษัทอย่างมี
ว ไม่เกรงกลัวกล้าแกร่งทุกแห่งหน
เป็นบริษัทขนาดเล็ก เป็นบริษัทขนาดกลาง
สร้างความหวังชีวิตใหม่ให้ปวงชน
อยากเห็นคนทำงาน
ทุกๆคนชื่นชีวีมีผลงานเกียรติศักดิ์ยึดมั่นนิรันดรไม่คลายคลอนเถิดไทยไปทุกยาน มุ่งส่งเสริมธุรกิจนิจการ รวมประสานนีโอไลฟ์ให้รุ่งเรืองนีโอไลฟ์ปองดองมวลน้องพี่ สามัคคีร่วมใจให้ลือเลืองคนเชิดชูนีโอไลฟ์ไปทั่วเมืองชื่อกระเดื่องนีโอไลฟ์ชัยโยชัยโย นีโอไลฟ์รวมใจให้คงมั่น สู้ไม่หวั่นอุปสรรคและปัญหา นีโอไลฟ์มุ่งมั่นและพัฒนา นำสินค้าเลิศล้วนเพื่อมวลชน นีโอไลฟ์มากมีคนดีทั่วไม่เกรงกลัวกล้าแกร่งทุกแห่งหน สร้างความหวังชีวิตใหม่ให้ปวงชน ทุกๆคนชื่นชีวีมีผลงานเกียรติศักดิ์ยึดมั่นนิรันดรไม่คลายคลอนเถิดไทยไปทุกยาน มุ่งส่งเสริมธุรกิจนิจการ รวมประสานนีโอไลฟ์ให้รุ่งเรืองนีโอไลฟ์ปองดองมวลน้องพี่ สามัคคีร่วมใจให้ลือเลืองคนเชิดชูนีโอไลฟ์ไปทั่วเมืองชื่อกระเดื่องนีโอไลฟ์ชัยโยชัยโย นีโอไลฟ์รวมใจให้คงมั่น สู้ไม่หวั่นอุปสรรคและปัญหา นีโอไลฟ์มุ่งมั่นและพัฒนา นำสินค้าเลิศล้วนเพื่อมวลชน นีโอไลฟ์มากมีคนดีทั่วไม่เกรงกลัวกล้าแกร่งทุกแห่งหน สร้างความหวังชีวิตใหม่ให้ปวงชน ทุกๆคนชื่นชีวิตมีผลงานเกียรติศักดิ์ยึดมั่นนิรันดรไม่คลายคลอนเถิดไทยไปทุกยาน มุ่งส่งเสริมธุรกิจนิจการ รวมประสานนีโอไลฟ์ให้รุ่งเรืองนีโอไลฟ์ปองดองมวลน้องพี่ สามัคคีร่วมใจให้ลือเลืองคนเชิดชูนีโอไลฟ์ไปทั่วเมืองชื่อกระเดื่องนีโอไลฟ์ชัยโยชัยโย นีโอไลฟ์รวมใจให้คงมั่น สู้ไม่หวั่นอุปสรรคและปัญหา นีโอไลฟ์มุ่งมั่นและพัฒนา นำสินค้าเลิศล้วนเพื่อมวลชน นีโอไลฟ์มากมีคนดีทั่วไม่เกรงกลัวกล้าแกร่งทุกแห่งหน สร้างความหวังชีวิตใหม่ให้ปวงชน ทุกๆคน นิรันดร นีโอไลฟ์รวมใจให้คงมั่น สู้ไม่หวั่นอุปสรรคและปัญหา นีโอไลฟ์มุ่งมั่นและพัฒนา นำสินค้าเลิศล้วนเพื่อมวลชน นีโอไลฟ์มากมีคนดีทั่วไม่เกรงกลัวกล้าแกร่งทุกแห่งหน สร้างความหวังชีวิตใหม่ให้ปวงชน ทุกๆคนชื่นชีวิตมีผลงานเกียรติศักดิ์ยึดมั่นนิรันดรไม่คลายคลอนเถิดไทยไปทุกยาน มุ่งส่งเสริมธุรกิจนิจการ รวมประสานนีโอไลฟ์ให้รุ่งเรืองนีโอไลฟ์ปองดองมวลน้องพี่ สามัคคีร่วมใจให้ลือเลืองคนเชิดชูนีโอไลฟ์ไปทั่วเมืองชื่อกระเดื่องนีโอไลฟ์ชัยโยชัยโย
อยากจะให้พี่น้องทุกท่านนะครับได้เข้าสู่ห้องประชุมแห่งนี้ นะครับแล้วก็ พบกับรายการที่สำคัญในช่วงนี้ ท่านประธานดรเชษฐา
ได้มาเขาสามารถแคปคนตายได้เลยพูดอย่างเงี้ย <laughs> ก็ต้องรีบกลับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เรา 15 ปีที่แล้วเนาะก็ไม่มีใครรู้จักนีโอไลฟ์เรา แต่เดี๋ยวนี้เป็นไงคะ มีแต่คนรู้จักไปทั่วประเทศเลย ค่ะ
เพื่อมวลชน นีโอไลฟ์มากมีคนดีทั่วไม่เกรงกลัวกล้าแกร่งทุกแห่งหน สร้างความหวังชีวิตใหม่ให้ปวงชน ทุกๆคนชื่นชีวีมีผลงานเกียรติศักดิ์ยึดมั่นนิรันดรไม่คลายคลอนเธอไทยไปทุกยาน มุ่งส่งเสริมธุรกิจนิจการ รวมประสานนีโอไลฟ์ให้รุ่งเรืองนีโอไลฟ์ปองดองมวลน้องพี่ สามัคคีร่วมใจให้ลือเลืองคนเชิดชูนีโอไลฟ์ไปทั่วเมืองชื่อกระเดื่องนีโอไลฟ์ชัยโยชัยโย